กลับมาขอนแก่นค่ะ จิพาไปเบิ่งทางแขวงทางหลวงขอนแก่นที่ 1 ค่ะ เพิ่นได้จัดประชุมการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน ตามโครงการก่อสร้างทางหลวงผ่านย่านชุมชน หมายเลข 230 นะคะ ถนนวงแหวนรอบเมืองขอนแก่นด้านทิศตะวันตกค่ะ อยู่ที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ แขวงทางหลวงขอนแก่นที่ 1 ร่วมกับเทศบาลตำบลบ้านเป็ด หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็พี่น้องประชาชนตำบลบ้านเป็ดค่ะ ได้ร่วมกันประชุมการมีส่วนร่วมต่อโครงการก่อสร้างโครงข่ายทางหลวงแผ่นดิน กิจกรรมก่อสร้างเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงนะคะ งานเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวง ทางหลวงหมายเลข 230 ถนนวงแหวนรอบเมืองขอนแก่นด้านทิศตะวันตก
ครับ
ทิศตะวันตกนี่ทางไปชุมแพบ่
แม่น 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 แม่น
ระหว่างกิโลเมตรที่ 8 บวก 200 ถึง 8 บวก 400 นะคะ ครับ แล้วก็กิโลเมตรที่ 9 บวก 100 ถึง 13 บวก 500 ระยะทางนี่อยู่ที่ 4.6 กิโลเมตร เป็นการขยายช่องจราจรเป็นหกช่องเด้ อ๋อ ก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนเนาะ
ครับผม นายศิโรจน์ แดงภูมิครับ ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงขอนแก่นที่ 1 ก็บอกว่า โครงการนี้นะครับ เป็นโครงการขยายช่องจราจรหกช่องทาง หากเฮ็ดแล้วครับ คือสิเพิ่มประสิทธิภาพการเดินทางของพี่น้องประชาชน รวมถึงนักท่องเที่ยวหรือว่าทุกคนนะครับที่ใช้ถนนเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้น และก็ปลอดภัยหลายขึ้นครับ ไปฟังเสียงของ ผอ.แขวงทางหลวงขอนแก่นที่ 1 ครับ
ครับ โครงการนี้ภาพรวมก็คือเป็นโครงการขยายเลนของวงแหวนรอบเมืองขอนแก่น ที่มีเดิมอยู่ 4 เลน ขยายออกมาเป็น 6 เลนนะครับ มีระยะยาวทั้งสิ้น 4.6 กม. หรือ 4,600 เมตร ซึ่งก็จะทำให้ประชาชนที่เดินทางอยู่ในวงแหวนนี่ ซึ่งปัจจุบันก็เป็นที่ทราบกันโดยประจักษ์แล้วนะครับว่าการจราจรคับคั่งมาก ไม่ใช่เฉพาะวันธรรมดานะครับ โดยเฉพาะวันนักขัตฤกษ์ สายนี้จะเป็นการเดินทางจากโคราช ขอนแก่น และมุ่งสู่หนองคาย อุดรนะครับ ถ้าการจราจรหนาแน่นติดขัดมากครับ ก็คือเลยขยายเพื่อรองรับการเดินทางของพี่น้องประชาชนครับผม
ทางด้านนายจรูญ อวยนอกครับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เขตอำเภอซำสูงก็บอกว่าครับ ทางหลวงหมายเลข 203 ครับ ทางเลี่ยงเมืองด้านทิศตะวันตก ผ่านชุมชนตำบลบ้านเป็ดนะครับ ในช่วงเวลาที่เร่งด่วนปริมาณการจราจรสิหนาแน่นนะครับ
ค่ะ
เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้พี่แน่น ก็เลยขอให้นะครับเร่งดำเนินการขยายช่องทางจราจรตามโครงการดังกล่าว เพื่อความสะดวกของพี่น้องประชาชนครับ ไปฟังเสียงของ สจ. เขตอำเภอซำสูง นายจรูญ อวยนอกครับ
เทศกาลนี้ถือว่ามีปัญหาเยอะนะ การที่ท่านทางแขวงการทางนะมาขยายทางจาก 4 เลนเป็น 6 เลนเนี่ยก็จะสร้างความสะดวกนะแล้วก็สร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนที่เดินทาง ไม่ว่าจะเป็นขาจรในช่วงเทศกาลหรือจะเป็นช่วงปกติที่พี่น้องได้มีหมู่บ้านจัดสรรออกอยู่รอบนอก โดยเฉพาะเทศบาลบ้านเป็ดนะเป็นชุมชนที่ค่อนข้างที่มีบ้านจัดสรรเยอะนะคนที่ออกมาอยู่รอบนอกเนี่ยจะต้องใช้ถนนเส้นนี้ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.ท่านรองผอ.ที่ได้มีไฟแดงให้กับหน้าเทศบาลบ้านเป็ด จุดนี้เป็นจุดที่พยายามอยู่หลายครั้งนะเนื่องจากว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อย แล้วพี่น้องสัญจรก็ไม่สะดวก
ก็ถือว่าในเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขก็คือมันก็จะผลสรุปก็คือเพื่อพี่น้องประชาชนนี่แหละ
ค่ะ แม่น
นะครับนำไปสู่ทางที่ดีขึ้นนะครับจังหม่องหน้าบ้านเป็ดทางสิไป
ค่ะ
หน้าเทศบาลเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุหลายเทื่อนะครับตอนนี้มีไฟแดงที่เป็นว่าเมื่อกี้
ค่ะ
แล้วก็การขยายช่องจราจรก็จะให้ทางเลี่ยงเมืองเนี่ยสัญจรได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
อย่าว่าแต่ทางนี้ยามพี่กลับบ้านเนาะทางกาฬสินธุ์ก็แน่นคือกันเด้
นะครับช่วงเทศกาล อืมแม่น
นะแน่นคือกันเพิ่นก็สิมีโครงการขยายคือกันกะ
ครับ
เป็นการเพิ่มช่องจราจร เพิ่มปานได้รถก็หลายคือเก่าอีก
แม่นเพิ่มให้แล่นหลายๆขึ้นก็เก่านั่นล่ะเนาะ
แม่น
นะครับผม